เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
ท่านผู้ชมครับเรายังสนุกสนานอยู่กับทีมนักกีฬาคาราเต้โดทีมชาติไทยนะครับเป็นดาวรุ่งแล้วก็น้องปุ้ยยานิสาสองรัตนวัฒนาตอนนี้ขยับชั้นขึ้นมาเป็นโค้ชด้วยน้องปุ้ยเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องจุดเด่นและพิเศษต่างๆของน้องๆทราบมาว่าเนี่ยถ้าเกิดสอนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ต้องสอนด้วยนะงั้นเดี๋ยวมีการน้อยใจ
ก็ต้องบอกบอกบอกกันทั่วๆอะพี่เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ไงว่าน้องเขาจะน้อยใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามีนะปุ้ยรู้บางทีลองถามบีนะมีน้อยใจไหมบางทีบอกใครมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ เออมีไหมมีไหม
ก็มีค่ะ
มีเหมือนกัน
คือบางทีเฮ้ยเราไม่ผิดหรือว่า หรือว่าพี่เขาไม่ได้สนใจที่จะมองเราถึงไม่บอกเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าฮะเออเราคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำถูกแล้วหรือหรือหรือยังไงหรือพี่ไม่สนใจ
ททำถูกก็น่าจะแบบเออดีดีทำต่อไปอะไรอย่างงี้หน่อยใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบเออ
ไม่เพราะปุ้ยติดติดนิสัยพ่อมาด้วยเพราะว่าพ่อปุ้ยสอนตอนเขาสอนมา มีแต่ว่าอย่างเดียวมีแต่บอกให้ทำอย่างเดียว
ครับ
ได้ได้เหรียญมาก็ก็ยังด่าอยู่
อืม
ก็ยังว่าอยู่ทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ย
ไม่ชม
ใช่โหยิ่งถ้าเกิดไม่ได้เหรียญมานะพี่โอ้ยฟ้าแทบถล่มเลยอะ
โอ้โหเละ
ตายอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แล้วก็มีตอนที่ไปคาซักกับน้องแอมมาที่คราวที่แล้วแล้วคราวนี้ก็เลยแบบลองลองถามน้องดูอะไรเงี้ยบอกว่ารู้สึกน้อยใจไหมบางทีปุ้ยรู้ไงคะว่าน้องเขาน่าจะน้อยใจเพราะสมมติถ้าเกิดเปรียบเทียบอย่างแอมกับบีอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ อืม
ปุ้ยจะบอกบีมากกว่าเพราะว่าบีเหมือนกับทักษะกีฬาเขาจะน้อยกว่า
ครับ
อย่างแอมอ่ะเรามั่นใจว่าโอ๊ยเขาเร็วเขาน่าจะอะไรแต่บีจะบอกบีมากกว่าเลยบอกเขาว่าพี่รักรักรักทั้งสองคนนะรักทุกคนแต่ว่าการที่พี่บอกใครมากกว่าไม่ได้แปลว่าพี่รักใครมากกว่าอะไรเงี้ยน้องเขาร้องไห้น้ำตาแตกออกมาเลยรู้ว่าเขาน้อยใจจริงๆใช่แล้วคือจริงๆอ่ะปุ้ยรักน้องทุกคนเลยแต่อยู่ที่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้บอกเขาเพราะว่าเอ้ยเขาทำได้อยู่แล้วเรามั่นใจเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> แสดงว่าคิดอยู่ อ๋อ ครับ อืมอ่าฮะแหมแอบน้อยใจด้วยนะเออเบสอ่ะมีบ้างไหมน้อยใจป่ะ
ใช่
มีครับ
มีเหมือนกัน
<laughs> เพิ่งบอกพี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
จ้าจ้า จ้านี้ตลอดเลย
จริงป่ะอ่ะจริงเหรออ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ตอนเด็กๆนะครับที่ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับเหมือนแบบพี่ผมทำอะไรผิดเงี้ยพี่เขาจะแบบมาบอกมาบอกแต่พอโตขึ้นปุ๊บพี่เขาแบบทำไมมันเงียบๆไปผมก็แบบ
พอโตมาแล้ว
เอออ่าฮะ
พี่เขาเกลียดเราเหรอเราทำอะไรผิดวะหรือว่าเราทำถูกแล้วอะไรประมาณอารมณ์เดียวกับพี่บีอะครับ
เออ เออ เออแล้วทำไมทำไม
เขาเขาคือเขาเจอกับรุ่นพี่มาตั้งแต่เด็กไงพี่แล้วพอเขาโตมาเหมือนกับเขาโตได้เร็วอย่างเงี้ยพี่แล้วมันก็มีหลายคนที่แบบยังทำไม่ค่อยได้หรืออะไรแล้วที่เราจะต้องไปบอกมากกว่าซึ่งเขาอะเราเหมือนกับอุ้ยไว้ใจเขาแล้วว่าเอ้ยเขาทำได้แต่แค่บางจุดที่เขาเสียไปเพราะว่าความเผลอของเขาเหมือนกับเขาเสียเองไม่ใช่เพราะว่าเขาทำไม่ได้
อืม ครับ อืม เขาทำได้ดีแล้ว อ่า
อาจจะเป็นเพราะเขาพลาดเองอะไรเงี้ยเราก็แค่บอยคอยบอกจุดนั้น
อืม ครับ
แล้วก็อะไรที่เขาทำได้แล้วเขาลืมทำไปลืมใช้ไปอะไรเงี้ย
อืม
ข้อดีที่เขาทำได้แต่ว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจตัวเองแค่บอกให้เขามั่นใจแค่นั้น
อืม
แต่จริงๆอะปุ้ยมั่นใจเขาอยู่แล้วไงพี่แต่ซึ่งตอนเล็กๆที่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่เลยอะมีอะไรปุ้ยก็จะบอกเขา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 ตลอดเลยอะ
อ่าฮะ
แล้วเขามีอะไรเขาก็จะถามถามถามตลอดเลยพอเขาโตมาอย่างเงี้ยเขาทำหยุดได้อยู่แล้วอะพี่เราก็เลยแบบเอ้ยบอกคนอื่นที่มันยังแบบทำไม่ได้คือมันจะต้องใส่ใจกับพวกนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็จะแบบเนี่ยเห็นไหมน้อยใจ
อ๋อ <laughs> อันนี้รู้เลยนะพี่ปุ้ยเขาดูแลอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเห็นเราสองคนเนี่ยโตแล้วแล้วก็ทำได้ดีแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องมาจ้ำจี้จ้ำไชเหมือนเด็กๆ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะพวกนี้ด้วยนะ
เพราะว่า อ่า
แอมบอกยังมีคนอื่นอีกที่น้อยใจอ้าวตายตาย
มีอีกเหรอโอ้ <laughs> แสดงว่าพี่ปุ้ยนี่เป็นไอดอลของพวกเราเลยสิ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมอืมนะก็อย่างว่าครับมีนักกีฬาขวัญใจแล้วแบบแหมไม่คุยกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเราทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงทำไมพี่ไม่คุยกับเรามันมีน้อยใจนิดนึง
คุย ก็คุยนะพี่คุยกันแบบเยอะ
อืม
คุยเรื่องทะลงทะลึ่งอะไรเงี้ยคุยเยอะ
อันเหรอ <laughs> ปุ้ยทะลึ่งอยู่แล้วท่านผู้ชมครับเห็นอย่างนี้นะ <laughs> อ้าวน้องเบสมีแฟนหรือยังเห็นแต่งหล่อมากอย่างนี้ต้องถามไว้ก่อน
มีแล้วครับ
มีแล้วใช่ไหมเล่นกีฬาประเภทเดียวกันไหม
เพศเดียวกัน
ประเภท
บอกเลย
ครับ
เดียวกัน
ภูมิใจยืดออกเลย
บอกเลยภูมิใจเพิ่งได้เหรียญทองมาด้วยเออ
แฟนผมน่ารักด้วย
ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
นั่งอยู่ใกล้ๆนี่ด้วยบอกเลย
เออเมื่อวานเราเจอแฟนเขาไปแล้วครับท่านผู้ชมนะครับก็น้องแอมนี่เองก็ดีครับก็ดูแลกันน้องบีล่ะ ตอนนี้แฟนไม่อยู่
ไม่ถามเลยค่ะ
เออ
ไม่ถามเลยว่ามีหรือไม่มี
เหรอเอออ่ามีแฟนหรือยัง
อ๋อ ก็คุยไม่คุยค่ะ
คุยอยู่ใช่ไหมเออ
ตอบตอบเหมือนดาราเนี่ย
ถ่อมตัวนะเออทำเป็นแบบ
ตอบเหมือนดารานะเนี่ย
เอาดูในทีวีน้อยใจนะพี่
เออไปดูไปดูข่าวบันเทิงมากไปหรือเปล่า ทราบมาว่าแฟนน้องบีเนี่ยเพิ่งจะคิ้วแตกที่คาซัคสถานนะครับท่านผู้ชม
แพ้แตก
เออลองไปลองไปติดตามดูข่าวว่าใครไปแพ้แตกที่มวยที่คาซัคกันไหนคนนั้นแหละคนนั้นแหละ
คิ้วแตกครับ
ชื่ออะไรนะดอนใจอ่ะอ๋อไม่ใช่
อ้าวน้องปุ้ยสถานที่ซ้อมที่ใหม่นี้ถือว่าโอเคไหมพอใจในระดับหนึ่งหรือยัง
สำหรับนักกีฬาคาราเต้เรื่องอะไรไม่ค่อยได้อ่ะใครโยนอะไรมาก็ต้องรับ
ครับ อืม
แต่พูดเล่นแต่จริงๆโอเคค่ะจริงๆนักกีฬาคาราเต้เขาอยู่กันแบบ ยังไงเขาก็อยู่ได้แค่มีที่ซ้อมมีที่ให้เขาได้ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ฝึกแค่นั้นก็พอแล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เรื่องร้อนเรื่องอะไรเขาไม่สนใจเพราะว่า นักกีฬาจะเอาอะไรมากเราไม่ได้มาแบบ
ไม่ใช่ดารานะเออไม่ต้องวี
ใช่ ใช่
ไอ พี มากก็ได้
ทุกอย่างแล้วนักกีฬาเขาก็แบบไปทุกวันตอนเช้าทำความสะอาด
ครับ
ก่อนซ้อมทำความสะอาดถูไม่ได้แบบแค่กวาดถูแบบเนี้ยใช้ถูมือนะพี่ใช่แล้วก็ซักแบบน้องเขาก็รักษาความสะอาดดีแล้วก็เฮดโค้ชก็คอยแบบคุมระเบียบวินัยของน้องๆแล้วน้องๆก็ทำได้ดีอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
ซึ่งเรามีความสุขไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนแค่ปุ้ยรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว
อืม
ก็อบอุ่นแล้ว
โอเคนะแล้วซีเกมครั้งนี้เราส่งไปทั้งหมดกี่รุ่น
เออ สิบสอง สิบ
สิบสอง
สิบสองคนค่ะ
สองคนตัดตัวหมดหรือยัง
ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัดเรียบร้อยแล้วนะคิดว่าเราตั้งเป้าไว้ทั้งหมดกี่เหรียญ
อีกแล้ว ตั้งเป้าอีกแล้วจริงๆสมาคมตั้งไว้สองหรือสามเหรียญทองเนี่ยค่ะแต่สำหรับปุ้ยนี่ถ้าเกิดแค่น้องทุกคนทำได้ดีตามที่
<laughs> สองสามเหรียญทอง
ตัวเองตั้งใจไว้ตามแผนของตัวเองแล้วก็
ครับ อืม
ดึงสิ่งที่ตัวเองศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ได้ดีที่สุดอันนั้นคือเป้าหมายของปุ้ยแล้ว
ครับ อืม
แล้วปุ้ยคิดว่าถ้าเกิดถึงเป้าหมายตรงนั้นปุ้ยคิดว่าเหรียญทองเกินสามเหรียญแน่ๆถ้าเกิดน้องทุกคนทำได้อันนั้นคือเป้าหมายของปุ้ย
ครับ อืมน้องบี เห็นน้องแอมเนี่ยไปได้เหรียญทองจากชิงแชมป์เอเชียเนี่ยอยากไปถึงจุดนั้นบ้างไหม
อยากค่ะคือ
อืม
ถามว่านักกีฬาทีมชาติทุกคนก็อยากไปถึงจุดสูงสุดตรงนั้นใช่ไหม หนูก็อยากไปอยากไปถึงตรงนั้นแต่ตอนนี้นะคือเราอยู่บันไดก้าวแรกที่ซีเกมคือเราต้อง ประกาศให้เขารู้ว่าเราทำได้เราถึงจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้ถึงว่าเราไม่สามารถทำซีเกมได้แต่เราไปอยู่ตรงนั้นบางทีเราไม่สามารถที่จะทำได้ค่ะคือก็หวังที่ซีเกม
อืม ครับ
แมตช์ปีนี้ค่ะ
อืมน้องเบสล่ะ
ครับ ผมก็ อยากครับ
อืมเห็นนะเห็นหมายคนใกล้ตัวแล้วด้วยได้เออ
ใช่ครับ
เป็นแฟนกันด้วย
อยากขึ้นไปจุดนั้นบ้าง
ครับก็แบบเห็นแบบโอ้ยเธอก็ทำได้เขาก็ทำได้นะอ่
เป็นแฟนกันด้วย
เออแล้วเวลาทะเลาะกันมีทุ่มบ้างไหมเนี่ย
า อ๋อไม่ครับตอนเด็กๆก็ต่อยกันคางแตกคิ้วแตกมันก็เตะ
<laughs> จริงเหรอ
จริงจริงพี่
ผมไข่แตก
มันมันมันคู่กันที่ต่อยกันแบบเออเป็นแฟนกันปะเนี่ย
อ๋อเหรอ เออโอ้นี่คือ
ต่อยกันไม่ยั้งเลยใช่
เหรอคือตอนซ้อมหรือว่า
ตอนซ้อมตอนซ้อม
ซ้อมครับ
อ๋อ
มันเอาคืนกันตอนซ้อมไง
อ๋อเหรอ
นอกรอบเอาคืนไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่คู่อื่นๆเขาแบบเวลาอยู่ในยิมเดียวกันครับทะเลาะกันแล้วก็แบบ
เลยใส่กันตอนซ้อม
โอ๊ยวันนี้ไม่เข้ายิมดีกว่าวันนี้ไม่เข้ายิมดีกว่าไม่ไม่เจอกันดีกว่าแต่ของผมไม่มีถ้าทะเลาะกันมาวันนี้กูจะเข้ายิมแล้วกูจะต่อย
อืม อืม
มันจะไม่เอาคืนดูมัน
มึงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ทั้งคู่เป็นเหมือนกันแล้วเป็นเหมือนกันใช่
โอ้ เป็นเหมือนกันใช่ไหมโอ้โหแหมเราอยากอยู่ตอนซ้อมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมอยากจะเห็นนะบรรยากาศที่
โอ้โห
มันมันพี่เคยเห็นแล้วเอ้ยมันมา
ความสนุกนี่นะ มีไหม มันไหมมันเหรอคงจะตุ๊บตับตุ๊บตับน่าดูเลยนะ
อ่ะแล้วผมก็กลายเป็นดูแย่ไปเลย <laughs> ทำร้ายผู้หญิง
ไม่ไม่
เออไม่เป็นไร
ไม่แต่น้องเขาเขาเล่นเป็นเป็นในฟอร์มของคาราเต้ไม่ไม่ได้แบบต่อยกันแรงเขาเขาชิงกันความเร็วไง
ครับ อื
ความเร็วความคมความแรงคือคาราเต้อะพี่ต่อยได้เต็มที่นะแรงเต็มที่แต่ว่าให้สุดหมัดแต่ต้อง
ม
snap กลับ
อ๋อ
ไม่ได้ว่าต่อยยั้งยั้งอะไรเงี้ยแต่ต้องสุดหมัดคือเร็วแรงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าต้องหยุดให้ได้
ไม่ได้ปล่อยค้างไว้นะ ครับ
แล้วก็ snap กลับเลย
อืมอันนี้เป็นเป็นปรัชญาของคาราเต้
ใช่
อืมก็คือไม่ได้ตั้งใจไม่ทำร้ายคู่ต่อสู้เพียงแต่ว่าต้องหยุดหยุดไว้แค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมนะครับแล้วก็ เอ่ออาการบาดเจ็บที่เจ็บหนักที่สุดเคยเป็นมา
เจ็บหนักที่สุดแล้วครับ ขาหักครับ
ขาหักเลยเหรอ
ใช่ครับ
จากคาราเต้โดนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โหเมื่อไหร่
ผมเตะโดนศอกครับปุกตอน ตอนก็นานมาแล้วอายุสิบ สิบสี่ครับ
อืม
ใช่ครับเล่นผมก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็เตะเข้าตรงนี้พอดีเลยครับป๊อก
อือหือ
ตอนแรกเดินออกมาก็เหมือนไม่มีอะไรครับไปไปมาๆก็เริ่มกระเพกเดินไม่ได้ตื่นเช้ามาแม่ก็พาไปหาหมอเอ็กซเรย์บอกโอ้กระดูกหัก
โอ้โหตรงไหนตรงไหนที่หัก
ตรงเอาตรงนี้ครับ
โอ้ตรง
จะถ่ายขา
หลัง
ข้อเท้าพอดี
จริง
เท้าหลังเท้า
เลยหลังเท้า
ใช่ครับ
แต่ก่อนเขาไม่ได้มีสนับเท้าไงคะ
ครับ
แต่ก่อนขาสดๆเลย
โอ้แล้วก็ศอกนี่แข็งด้วยนะ
ใช่ค่ะเพียวๆเลย
โดนปักแล้วบีเจ็บหนักสุด
อืมหนักสุด
คิ้วแตกอ๋อไม่ใช่คนละคน
ไม่อะ เมื่อสองวันก่อนเนี่ยค่ะซ้อมกับแอมค่ะ
โดนแอมต่อย
อ๋อ
โดนแอมต่อยเข้าตรงจมูกตรงเนี้ยมัน
เหรอ
เลือดกำเดาไหลไม่หยุด
บวมเลย
ค่ะ
เลย แต่ของปุ้ยก็ไม่ถ้าเกิดปุ้ยโดนก็ไม่ค่อยเป็นไรโดนเยอะด้วยเพราะมันไม่มีไงล่ะ
น้องปุ้ยเห็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฟันเนี่ยฟันจริงเนี่ยถ้าไม่เหลือแล้วนะครับนี่ใส่ฟันปลอมเยอะนะเคยเห็นแบบน้องปุ้ยเนี่ยเอาฟันออกมานั่งดูอะ
อ้ายไม่ใช่แล้ว
ดูแล้วก็ <laughs> กีฬามหาลัยเนี่ยฟันหักแล้วก็ดูอุ้ยฟันหลุดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาว่าอ๋อฟันหักพี่เนี่ยโอ้โหชินแล้วใช่ไหมโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเกิดมีคนบอกว่า
ชินแล้วอะไร
เลิกเถอะไปเล่นกีฬาอย่างอื่นดีกว่า
โอ้ยผมเดินมา มันเกินกว่าที่จะถอยหลังกลับไปแล้วครับ
นี
อืม่
ความสำเร็จมันใกล้กว่าจะเดินถอยหลังไปอ่ะผมก็
นี่
ไม่ถอยแล้วครับ
แหมนึกว่าเจมส์จิมาเอง คือถอยไม่ได้แล้วนะยังไงก็จะอยู่กับคาราเต้โดนี่แหละนะน้องบีอะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนกันค่ะคือ เราเลือกแล้วนะคะคือก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ว่าเรามาเริ่มคาราเต้เป็นกีฬาแรกใช่ไหมคะคือเราก็เล่นกีฬาอื่นมาก่อนคือ
อืม
ตามจริงหนูอยู่โรงเรียนกีฬามาก่อนใช่ไหมเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกหลายๆกีฬาแต่เราก็เลือกที่จะมาในกีฬานี้แล้วค่ะก็ชอบคือจะทุ่มเทให้ได้มากที่สุดจะทำให้ได้ดีที่สุดค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับอืมถามทั้งสองคน ถามเบสก่อน ความรู้สึกที่มีกับพี่ปุ้ย
ครับ
เป็นโค้ชที่มาเป็นโค้ชแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห รู้สึก เหมือนยังไงครับพี่เขาก็เป็นนักกีฬามาก่อน แล้วก็ เป็นแบบเหมือนพี่เขาเป็นพี่เขาเป็นแชมป์มาก่อนนะครับ แล้วผมตอนเด็กๆผมก็แบบปลื้มครับเหมือนแบบ อยากให้พี่เขาสอนเราอยากแบบพี่เขามีเทคนิคดีๆอะไรอยากให้แบบพี่เขามาแบบ มาปล่อยให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเก่งเหมือนพี่เขาอะไรอย่างงี้แล้วพอแบบ มาตอนนี้พี่เขาก็ได้มาเป็นโค้ชแล้วก็ดีใจครับพี่เขาแบบคอยบอกเทคนิคหลายๆอย่างที่แบบบางอย่างที่แบบเราไม่รู้ตัวว่าแบบเราทำผิด แต่แบบเราก็คิดว่าเราเออยังถูกอยู่แต่พี่เขาเห็นไงพี่เขานั่งดูอยู่ข้างๆพี่เขาก็คอยบอก แต่ถ้าสมมติพี่เขาแบบเป็นนักกีฬาเต็มตัวพี่เขาก็จะแบบ ต้องซ้อมอย่างเดียวต้องสนใจกับตัวเองต้องมีสมาธิกับตัวเองครับ ดังนั้นผมก็ดีใจครับที่พี่เขาแบบได้คอยมาปรับปรุงทีมชาติให้มันดีขึ้นครับ
อืม อืมน้องบีล่ะครับ
ค่ะก็ พี่ปุ้ยเป็น เป็นแรงบันดาลใจเลยค่ะที่ที่เลือกมาเล่นเนี่ยคือเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้เหรียญทองใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นกลับมาก็คุณพ่อเสียใช่ไหมคะก็คือได้รู้จักคาราเต้ก็ตอนนั้นแล้วก็ชอบแม้กระทั่ง
อืม อืม
ท่าทางในการซ้อมเอ่อเทคนิคอะไรที่พี่ปุ้ยเล่นยังยังแอบเอามาเล่นแล้วทีนี้อ่ามีเฮดโค้ชอะค่ะอาจารย์บอยก็ยังบอกว่าก๊อปของเขามาเนี่ยก็ก๊อปเกรดเอเขามาหน่อยว่าคือแล้วแบบบางทีก๊อปก๊อปมาเนี่ยท่าทางเอาแค่คาราเต้มาไอ้หน้าตาหัวเหอนี่แบบสั่นๆเหมือนกันนี่ไม่ต้องเอามาได้ไหมอะไรเงี้ยคือแบบมัน
ต้อง
ใช่
ชอบอะค่ะชอบชอบ
ครับ
พี่เขาเหมือนมากครับ
มาก
เหมือนเลยใช่ไหมอ๋อเหรอ
เวลาแบบ ใช่เลยครับทุกอย่าง
บางทีเขาไซส์จัดไซส์
คือก๊อปมาเลยใช่ไหม
ได้
จัดนี่หัวไปหมดเลย
อ๋อเหรออ๋อ
กระพริบกระพริบตรงกระพริบตานี่ใช่เลยครับ
อื
ค่ะแล้วก็เอ่อคือตั้งแต่เล่นคาราเต้มา
ม
ตอนพอขึ้นมาเป็นประชาชนนะคะก็พอกีฬาแห่งชาติย้ายมาเล่นทีมกับพี่ปุ้ยเลยค่ะคือมาอยู่ทีมกับพี่ปุ้ยเลยคือชอบอะค่ะอยากอยู่กับพี่เขาคือแบบ
อืม
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบได้อยู่แล้วมันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
มีความสุขใช่ไหมอืม
แล้วอีกอย่างแมตช์ล่าสุดที่พี่ปุ้ยเป็นโค้ชให้ตอนไปอ่าลอง
ที ซีเกมที่พม่า
ที่ พีซีเกมค่ะแล้วแบบคือพี่ปุ้ยรู้ว่าเรามีอะไรแล้ว
ครับพี่ซีเกม
พี่ปุ้ยสามารถที่จะบอกเราได้ในจังหวะที่คือเราเราก็รู้ว่าเรามีอะไรใช่ไหมแต่บางทีเราไม่สามารถที่จะมองเกมในในสนามได้แต่พี่ปุ้ยสามารถที่จะบอกบอกให้เราได้ในตอนนั้นแล้วเราสามารถที่จะทำได้แล้วคือกลายเป็นว่าเรา หนูว่าเชื่อใจพี่เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบพี่เขาบอกคือหนูก็ทำทำเลยคือแบบไม่คิดว่ามันจะได้หรือไม่ได้แต่คือพี่เขาบอกมาแล้วก็เท่ากับว่าพี่เขาต้องมั่นใจแล้วเราก็มั่นใจที่จะออกอาวุธไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม ก็คือน้อง
แล้วมันทำได้อะค่ะ
น้องมีของอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ายังปล่อยไม่ถูกแค่นั้นเอง
ใช่ใช่เพราะว่าปุ้ยว่ามันอยู่ที่ตัวเขาด้วยจริงๆแล้วไม่ได้อะไรเลยแค่ตัวเขามีอยู่แล้วแล้วปุ้ยก็แค่บอกแล้วเขาก็ทำแค่นั้นเอง
ครับ อืมครับโอเคครับวันนี้ก็เราคงจะได้รับฟังเรื่องราวต่างๆจากนักกีฬาคาราเต้โดดาวรุ่งทีมชาติไทยนะครับรวมถึงน้องปุ้ยด้วยยานิสาต่อรัตนวัฒนานะครับก็ถือว่าทั้งหมดที่เราได้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นความหวังใหม่ของทีมคาราเต้โดไทยนะครับซึ่งจะเป็นยังไงนะก็ต้องคอยติดตามผลงานของทั้งหมดนี้ในกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เมียนมาครับปลายปีนะครับวันนี้รายการคนเป็นข่าวหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับผมฉัตรกิจเพิ่มมนิตน้องปุ้ยยานิสาต่อรัตนวัฒนานะครับน้องเบส สุภะงามพึงคิดครับและน้องบีทิพวรรณคำศรีต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ครับ